สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมรถไถนะครับ นิวฮอลแลนด์ ตู้แอร์นะครับ โอ้ฝุ่นตลบเลยครับ นะครับลากผานพรวนครับ ผานพรวนแปดใบครับ ผานยาวสั่งทำพิเศษนะครับ ค่อนข้างที่จะ ยาวกว่าเพื่อนนะครับสำหรับผานยาว คันนี้นะครับ เป็นรถเก่านอกนะครับ ไถพรวนดิน ไว้นะครับ นี่ครับลากกันยาวๆเลยทีเดียวแล้วครับนี่ เพราะว่า นาบิ้งใหญ่ครับ ดูครับ วิ่งแบบสบายๆครับ แอร์ก็ เย็นมากนะครับคันนี้ ข้างในนี้น่าจะเปิดเพลงเสียงดังแล้วครับเนี่ย ครับ ผานแปดใบนะครับ เป็น New Holland เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับ โอ้ ฝุ่นตลบเลยครับ เจอนาบิ่งใหญ่ๆไปนี่ก็สบายหน่อยครับไม่ต้องกลับรถบ่อยครับ ฝุ่นตลบเลย เดี๋ยวดูรถไถเสร็จไปดูรถตัดอ้อยต่อนะครับ เก็บมุมก่อนครับ ฝุ่นตลบ อ๋อครับ มาลุยกันต่อครับเมื่อกี้โชเฟอร์ พักก่อนนะครับ พักหายเหนื่อยครับ แล้วก็จะลุยต่อแล้วครับ เห็นได้ว่ารถแอร์นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่า ดินก็ ค่อนข้างที่จะไถเอ่อ ครับ ดินเอ่อมันเป็นรอยรถเกี่ยวนะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะ ยากหน่อยนะครับ นี่ครับเมื่อกี้ก็โชเฟอร์ก็ ออกมาสนทนา <laughs> พักเหนื่อยนิดหน่อยครับ แล้วก็จะลุยต่อแล้วครับ มันดีหน่อยครับว่าเอ่อนามันบิ่งใหญ่นะครับ มัน ไม่ต้องโยกรถบ่อยนะครับ ถ้าเป็นบิ่งเล็กๆนี่ ติดซ้ายติดขวาครับติดคันนา ทีนี้ก็ ไถ พรวนไว้เฉยๆนะครับ ไร่ละ สองร้อยห้าสิบเท่าๆกับรถทั่วไปครับ รถเล็กรถใหญ่ก็เท่ากันครับคันนี้ก็ สองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ งานชั่วโมงก็ชั่วโมงละหกร้อยครับเหมือนกันครับ ถือว่าคุ้มนะครับได้รถใหญ่ไปทำงานนี่ครับ ตอนนี้ก็ อีกประมาณ สองชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่าผ่านแปดใบแล้วก็รถก็ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ครับ กำลังแรงก็ จะเยอะหน่อยครับ ดูครับ เร็วมากครับ ครับเหลืออีก ฝั่งนี้อีกบิ่งหนึ่งครับโอ้ ใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้แรงมาก นิวฮอลแลนด์เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปถัดไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ